ทุกคนจากที่เราได้ไปดูคลิปของคุณแตงโมมานะคะ แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางย้อนยุควันนี้ดิฉันก็ ตื่นเต้นมากอยากเล่น ขออนุญาตคุณแตงโมด้วยนะคะ เดี๋ยวก็บำรุงผิวให้มันดีก่อนนะคะ ทุกคนผิวช่วงนี้แบบ sensitive กระแหละดุเวอร์รองพื้นก็ต้องมาตามสกอตอยู่แล้วพื้นที่ถ้าเป็นสีแบบสีเนื้อเนี่ยก็คือจะมีแบบ1 2 3แบบซึ่งสีผิวคือต่างกันลิบลับ แต่ทางเราเลือกเป็นเบอร์1กับเบอร์9มานะคะ อุ้ยผิดปะ กลิ่นเริ่มเลย แบมแบมแบมรองพื้นมาดามแต่ก่อนที่เราใช้ครั้งสุดท้ายตอนแบบเรียนแต่งหน้าปี1นะทุกคนคือช่วงนั้นชอบเอามาแบบมาลบคิ้วกันเพราะเนื้อมันค่อนข้างแห้งก็เลยจะต้องแบบบำรุงผิวให้ดีนิดนึงแกฉันก็ซื้อพับเก็บแบบคลาสสิกมาด้วยใช้แบบเปียกก็ดีที่สุด ความปกปิดคือเป็นศูนย์นะคะ ให้แต่แบบว่าเป็น layer อยู่ข้างบนแล้วจะมาใช้สีขาวนี้แหละในการไฮไลท์ โอ้แต่งหน้าผีปะไม่เป็นไรสมัยก่อนต้องหน้าขาวๆหน่อย ขาวไปปะ ชีวิตมันต้องเดินตามหาคนทั่วไอ้เหี้ยน่าเลยสู้ต่อด้วยแป้งเมเยอร์อ่ะสีมันได้ พับแบบเปียกอีกแล้วแล้วก็ค่อยๆหุยหุยไปดึงรองพื้นออกมา ปัดแก้มโอ้โหโอ้โห เคาะเคาะเคาะอย่างไวเลย เม็ดสีชัดมากแตะตรงไหนกองตรงนั้นเลยดื้อมาก blend ไม่ไปด้วยอายแชโดว์เราจะมาทำเป็นแบบ cut crease นะ มีคำถามว่าสีนี้กับสีนี้ต่างกันยังไง ต่างกันที่จับคู่สีกับน้ำตาลกับดำเลย ใช่ไหม ต้องใช้แปรงที่มันแบบว่ามีน้ำหนักนิดนึงมีน้ำหนักในการเกลี่ยนิดนึงเพราะว่าสีมันแบบแปะตรงไหนคือ fix อยู่ตรงนั้นเลยอะแอบเติมสีดำให้เบ้าหน่อย ไอแขกมันไม่มีแบบว่าที่มันเป็นแท่งยาวๆกว่านี้เป็นสีๆมันมีแต่อันเนี้ยนี่เป็นแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเขียนไป อู้แล้วชัดมากเนาะขนตาปลอมนะคะกล่องสีชมพูคลาสสิกสุดๆอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าประยุกต์ขึ้นมานิดนึงแต่อันนี้คือของจริงก้านจะต้องแข็งแบบทิ่มตาบอดได้เลยเดี๋ยววันหลังจะมาลองแต่งยุค 1920 ให้ดูเราชอบยุคนั้นมากอุ๊ย ขอโทษนะ ขอโทษทีค่ะดินสอเขียนคิ้วแบบคลาสสิกสุดชอบมากนางเขียนไว้อุ้ยชื่อดินสอว่า Sweetheart พร้อมเขียนกำกับว่าดินสอเขียนคิ้ววิธีใช้วักเขียนคิ้ว โอ้สุดๆไปเลยอุ้ยแอบเห็นว่าซื้อสีฟ้ามาด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำดีกว่าลิปสติกนะคะแล้วก็มีดินสอวาดขอบปากด้วยวาดก่อนละกันแล้วก่อนเราจะแบบกระจับชัดๆคมๆแกลิปสีเขียวอ่ะได้ใช้นานมาก เห็นนะคือเปลี่ยนเลยอะสีอะแล้วติดทนแกติดทนเหมือนติ้นเลยเชื่อปะมันเหนื่อยแต่งหน้าไม่พอมันต้องมาเหนื่อยเยอะร้อนเปียกอีกเอา ได้อยู่ไหมอะจะแกะร้อนเปียกแล้วนะ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาลองแต่งแบบฝั่งยุโรปให้ดูนะอันนี้แบบเป็นฝั่งไทยๆ